สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายเมกันวันนี้จะมา Review กระเป๋า Razer Utility Backpack นะครับ ก็เป็นกระเป๋าไว้สำหรับเดินทางหรือไปเที่ยวนอกเมืองหรือใส่ก็ได้แล้วแต่จะทำนะแล้วกันนะครับ ก็มาดูลักษณะกระเป๋ากันเลยก่อนนะ ก่อนนะ อาจจะให้ดูรอบๆก่อนหน้า ข้างๆ ข้างหลังข้างๆที แค่นี้ครับ วันนี้ผมได้ลองใช้มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของมันนะ เอาดูข้างหลังก่อนนะ ข้างหลังก็จะมีตัว ไว้สะพายอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วสะพายก็มีตัว ไว้ล็อกนะเวลาสะพายแล้ว ไว้ล็อก เวลาใส่ ล็อกตัว ถอดยาก แล้วข้างหลังก็จะมีฟองน้ำ ครับ ฟองน้ำ ข้างหลังไม่ให้เราเจ็บหลังครับ ถ้าของหนักก็เจ็บหลังกันนะ แล้วก็ที่ก้นมันก็มีฟองน้ำก็มีสามจุดเนี่ย ซ้ายขวาข้างข้างล่างที่ก้นมันส่วนนี้ก็ เป็นเป็นแผ่นแข็งๆครับไว้ระบายอากาศจากข้างในออกมาข้างหลังนะ ส่วนข้างๆก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำจะมีอยู่สองข้างครับ เนี่ย ตัวล็อกนะครับแต่ผมล็อกไปแล้วเพราะว่าผมไปข้างนอกมันใหญ่เกินนะบอกตัวนี้ก็บอกนี้ถือว่าใหญ่เหมือนกันก็ แข็งแรง แข็งด้วย ตัวแข็งอยู่นะครับ ส่วนมาดูที่โลโก้กันนะ ซูมเข้าไปสักนิด อันเย็บมันเป็นผ้าสีดำ แบบ สลับสลับไม่เหมือนกับ พื้นกระเป๋าเนี่ยเป็นพื้นเป็นพื้นโลโก้ ส่วนซิปก็ที่ใส่ซิปจะมีช่องไหนบ้างจะมีดูช่องข้างบนก่อนเลย ช่องนี้ ช่องเล็กๆครับ เล็กไหมก็เท่ามือได้เราได้ครับ เราก็ทำแบบว่า อะไรเดี๋ยวค่อยก่อนนี่ชิปใหญ่ ดูซิปล่างก่อน นี่ใส่ของเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็ ใหญ่พอเหมือนกันนะ เต็มเนื้อที่ข้างหน้านี้ได้เลย เอามาดูซิปข้างในกันข้างในกันกันกันครับ อ่าเนี่ยถือว่าใหญ่อยู่ข้างในนะ ส่วนนี้ก็ทำแบบอย่างดีเป็นพลาสติกไงกันน้ำไว้กันน้ำพวกเนี้ย แล้วดูซิปนอกก่อนนะเดี๋ยวมันเขาอยู่ข้างใน ลืมบอกไปเลยซิปนอกนี้คือ เขาทำแบบกันน้ำอย่างดีตัวนี้ เป็นกระเป๋ากันน้ำครับ กันน้ำเข้าแล้วฝนตกนะไม่ใช่กันน้ำแล้วเราไปโยนลงน้ำเข้าไม่ใช่กันแบบนั้นนะ ตรงนั้นเอาไปดำน้ำเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าดำน้ำ หาข้างในครับอาจจะมีซิปเล็กๆอยู่นี้อีกครับ เล็กๆนี่ก็ประมาณหนึ่งมือเราเต็มเหมือนกันนะ หนึ่งมือเราเต็ม ข้างหลังก็แข็งเหมือนกันนะเป็นที่ระบายอากาศอ่ะ อ่าดูข้างในครับจะจะมีใส่สองช่องครับช่องนี้ เหมาะสำหรับใส่โน้ตบุ๊กหรือคีย์บอร์ดอะไรก็ได้หรือจะใส่เสื้อผ้าหรือใส่หนังสือแล้วแต่เราจะใส่กล้อง หรือข้างๆนี้จะใส่ขาตั้งกล้องหรือใส่ขวดน้ำหรือใส่ร่มหรืออะไรก็ได้พวกนี้ เบาพวกนี้ เอาเลยครับ ก็มีแค่นี้ครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมา Review อย่างเล็กๆน้อยๆของกระเป๋า Razer Utility Backpack นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรมาจะบอก นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของมันก่อนก็คือใส่ของได้เยอะครับใหญ่ด้วยก็ก็ ดีคือสวยครับก็เป็นของ Razer ของทางมัน Razer Razer นี่เรียกว่าลาเซอร์หรือเลเซอร์ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเรียกได้สองแบบนี้ ส่วนแล้วข้อเสียก็จะมีอยู่สองอย่างคือที่ผมใช้มาก็ซิปนี้ครับ มันใส่ยากครับเวลาผมรีบอะไรเนี่ยจะติดติดแบบเนี้ย มันใส่ยากผมมันเรียกเขาเป็นเขาเป็นทำเป็นซิปกันน้ำอะ เลยมันใส่ยากก็ข้อเสียข้างหลังก็คือ อีกแบบอีกนึงก็คือนี่ครับ ไอ้ผมไปเที่ยวนอกเหมือนกันนะไปไหนก็ได้ผมก็ใส่ผมใส่ตลอดอะ ใส่ปุ๊บ เวลาเขาเปิดกระเป๋าครับผมต้องรีบถอดออกมาผมถอดไม่ค่อยออกจะออกเลยมันจะติดไม่รู้ทำไมมันติดแน่นจัง ติด แน่นทำไมไม่รู้ครับ ตัวล็อกนี้ล็อกตัว ผมว่าแน่นอยู่ ที่จับก็มีเนี่ย แค่นี้ครับผม ผมวันนี้ผมมา Review เร็วไปไหนก็ ถ้าผมไปอธิบายผิดพลาดหรือเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยครับผมก็วันนี้มันก็ มา Review แป๊บเล็กๆน้อยๆครับกับกระเป๋า Razer Utility Backpack นะครับถ้ามีใครมีอะไรสงสัยก็ ถามมาได้นะครับผมพวกผมไม่ค่อยรู้อะไรเยอะมากครับ ของพวกนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ